ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับจูนเนอร์วินเทจรุ่นใหญ่ตัวใหญ่ สวยคลาสสิกนะครับรับดีรับไวรับชัด มาอีกตัวหนึ่งนะครับ DENON TU 701 Made in Japan นะครับตัวนี้หน้าตาหล่อและสวยมากๆนะครับหายากสุดๆนะครับตัวนี้เป็นจูนเนอร์ FM อย่างเดียวเลยนะครับเป็นจูนเนอร์ FM อย่างเดียวไม่มี AM เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับตัวนี้มีระบบ Muting ตัดเสียงซ่านะครับ VU สองข้างนะครับตัวนี้สำหรับ วิ่งนะครับบอกสัญญาณความแรงแล้วก็วิ่งตามเสียงเพลงได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวกลางก็จะเป็น tuning นะครับทั้งหมดมี3 VU นะครับ3 VU เลยนะครับตัวนี้นะครับผลิตปี 1977 นะครับ อายุ 44 ปีใกล้ๆ 45 ปีแล้วนะครับตัวนี้นะครับเมื่อสมัย 40 กว่าปีที่แล้วนี่ 64,500 เยนนะครับไม่ธรรมดานะครับตัวใหญ่มากๆนะครับเป็นจูนเนอร์นะครับไม่ใช่แอมนะครับบางคนยังไม่เข้าใจว่าจูนเนอร์คืออะไรแอมคืออะไรนะครับเป็นจูนเนอร์นะครับไม่ใช่แอมต้องไปต่อกับแอมอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าสวยนะครับเป็นรุ่นใหญ่นะครับเว็บนอกนี้ราคาแพงมากนะครับบางเว็บนี่เกือบเกือบ 20,000 บาทนะครับเกือบเกือบ 20,000 บาทยังไม่รวมส่งด้วยนะครับแพงมากๆเลยแล้วหายากสุดๆนะครับตัวนี้ใครชอบเล่นจูนเนอร์นะครับอย่าได้พลาดนะครับตัวนี้ผมทำการจูนคลื่น FM เรียบร้อยแล้วนะครับรับได้ตั้งแต่ 87.5 ถึง 108 นะครับ มีสเตอริโอขึ้นนะครับสัญญาณแรงนะครับแล้วก็มีระบบ muting ตัดเสียงซ่าได้นะครับตัดเสียงซ่าได้ดีมากๆนะครับตัวใหญ่นะครับหนักนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในนะครับ ให้ดูเครื่องภายในเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ภายในนะครับหวีรับนี่ใหญ่มากๆนะครับใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนะครับตัวนี้หลายแก๊งนะครับผมไม่ถอดออกมานะครับเพราะว่ามันยึดน็อตหมดแล้วนะครับถอดออกมาแล้วก็ต้องรื้อเยอะแยะมากมายเลยนะครับตัวนี้มันมีซีลกาวด้วยนะครับ ดูเอาเลยนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะสวยงามมากๆนะครับสวยงามมากๆนะครับภายในนี่สวยกิ๊บเลยนะครับเครื่องเยอะแน่นนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับสามารถนะครับต่อแบบ fix ได้นะครับไม่ผ่าน volume หน้าเครื่องตัวนี้ผ่าน volume หน้าเครื่องนะครับ แล้วก็เสาอากาศเลือกเอาเลยนะครับ300โอห์ม75โอห์มได้หมดนะครับตัวนี้ผมมีสายอากาศให้เรียบร้อยส่วนชุดนี้ไม่ใช่ไปต่อลำโพงนะครับชุดนี้สำหรับต่อจากแอมนะฮะจากแอมขึ้นมาเพื่อไปแสดงผล VU นะครับแอมบางตัวไม่มี VU วิ่งใช่ไหมครับก็สามารถต่อขึ้นมาได้นะครับตัวนี้นะครับต่อขึ้นมาได้นะครับนี่ผมตัด muting ไว้อยู่นะครับเดี๋ยวผมตัดไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับสามารถต่อ VU นะครับสัญญาณเสียงจากลำโพงหรือจากอะไรมาเข้านะครับ เพื่อให้ VU แสดงผลกระดิกตามเพลงให้เราได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ from amp นะฮะ นะครับ สวยครับสวยนะครับตัวนี้นะครับสวยแล้วก็เป็นระบบจอหมุนนะครับสวยงามไม่เหมือนใครนะครับสวยงามไม่เหมือนใครนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะปิดฝาเครื่องนะครับแล้วจะทดสอบ นะครับทดสอบเสียงให้ฟังนะครับตัวนี้เป็นไฟ220โวลต์แล้วนะครับใครสนใจก็ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ดูหวีรับนะครับใหญ่มโหฬารนะครับใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ IF นี่ก็ตัวโตๆนะครับตัวใหญ่ๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องก่อนนะครับ เอาละครับใครอยากได้จูนเนอร์นะครับรุ่นนี้นะครับหายากมากๆนะครับ Denon นะครับเดี๋ยวลองเลยนะครับนี้ผมตัด muting ไว้อยู่ตัวนี้เป็นตัวเร่งลด output นะครับตัวนี้ก็ตัวเป็นตัวปรับสัญญาณนะครับเวลาต่อจาก แอมเข้ามาให้มันวิ่งนะครับเดี๋ยวลองกันเลยนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ช่อง107นะครับ107อุบลนะครับตัวนี้นะครับก็ถ่ายทอดอยู่นะครับ
อาร์เซนอลกับนิวคาส
ถ้าดันลงมานะครับ ก็จะเป็นความแรงสัญญาณนะฮะ นะครับเป็นความแรงสัญญาณนะครับเวลาเราหมุนนะครับ
บัญญาตราสนเทพสูตร12ราศี
เห็นไหมครับ
สำหรับมื้อนี้สำบายดีมีความ
เป็นความแรงสัญญาณนะครับถ้าเราดันลงมา ถ้าเราดันขึ้นอย่างนี้ก็จะเป็นไฟVU วิ่งตามเสียงเพลงนะครับ จะเร็วขึ้นปกตินะครับ เห็นไหมฮะ รับชัดเจนมากนะครับนี่ผมตัด muting นะครับ ยังตัดแสงซ่านะครับ
ก้นสังเจ้านี่แม่นหมาเหตุใดจึงมัดผม
ยังไงใครบ้างที่เหมือนอย่างผม ละเอียด
นี่ครับความแรงนะครับถ้าดันลงมาเป็นความแรงนะครับ เห็นไหมฮะ
ฝังของหนังจาก
เห็นไหมก็ความแรงสัญญาณนะครับถ้าดันขึ้นนะครับก็จะเป็นวิ่งตามเพลงนะครับ
แล้วกงกง
รับดีมากครับ เดี๋ยวลองตัด muting นะครับ ช่องรัฐสภาแล้วนะครับ
กล่าวว่า เรากลับมา
หยุดพูดไปได้ไหม ไม่มี
การประพฤติให้สงบ
พี่จุลนีอา
ไปแวะเยี่ยม
โทรได้ตลอด
ดูหนังรักรับไม่ได้กับเรื่องโรม
ตีสักเฮ
ตัวนี้ 107.75 นะครับ สถานีนี้ไกลมากนะครับ ก็ยังรับได้นะครับ ผมจะลองตัด muting นะครับ เนี่ยตัด muting ก็ยังรับได้นะครับ
เอ็ดดี้ฮาว
มน
หรือนักจิตวิทยา การรักษามี 3 แนวทางหลักๆ ก็
0
น้องเงินอำนาจจะมา
คนธรรมดาคนนี้
Hey, this is Chris Daughtry from
โอ้ยมาตะเบิก เอ้ยฝนฝ่าชลธา
โทรสั่งซื้อ
แล้วแต่อาการวิตกกังวล หวาดกลัว
คือ
เจ้ามันเสื่อสัตว์
ไม่ได้อันตราย แต่หากมีอาการรุนแรงหรือว่ามีอาการอื่น
โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับจูนเนอร์วินเทจสวยคลาสสิกรุ่นหายากนะครับ รับดีรับชัดนะครับ มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ